สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คนบางคนยังฝันถึงคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ครบยังค่ะ 1 ตัว Y ตัว S นะคะ ตัว T I N F J คนที่ใช่เหรอ มีอะไรบางอย่างที่ใช่ คนบางคนยังฝันถึงคุณเดี๋ยวดูพลังงานทั่วไปนิดนึงก่อนนะคะ Ten of Wands กับ The Moon ค่ะ ความทุกข์ความเศร้าใจบางทีมันก็เป็นเรื่องที่เกิดมาจากความคิดของเราเนาะ เขา อันนี้ฟัง เดี๋ยวขอนึกก่อนว่าใครได้ยินมาจากไหน น่าจะเป็นจากพระนะคะ ท่านหนึ่งนะคะ ขออภัยจำชื่อท่านไม่ได้ เปิดดูไวๆ ท่านบอกว่าคนเราทั่วไปเวลาลูกศรปักอกอ่ะจะเจ็บสองที่ เจ็บที่ร่างกายแล้วก็เจ็บที่จิตใจนะ แต่ว่าถ้าใคร รักษาศีลบำเพ็ญภาวนาค่ะ ก็จะสามารถ กำหนด รู้ความรู้สึกหรือว่ามีสติประคองได้นะคะ ทำให้การบาดเจ็บเนี่ยมันจะเหลือแค่การบาดเจ็บทางร่างกาย แต่ว่า ไม่ได้เจ็บทางใจ จะบอกว่าไม่ได้เจ็บทางใจเลยก็แล้วแต่ระดับความเชี่ยวชาญของแต่ละบุคคลเนาะ ก็คาดหวังว่าให้น้อยที่สุดนะคะ เจ็บก็เจ็บน้อยที่สุด พี่ไพ่เหมือนอยากจะบอกคล้ายๆเรื่องนี้ค่ะว่า ความทุกข์มีไว้ให้เห็น ไม่ได้มีเอาไว้ให้เป็นนะคะ ลองค่อยๆมองด้วยความเข้าใจนะว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วเราจะอยู่กับเขาอย่างมีความสุขที่สุดอย่างไรนะคะ แล้วก็ ใจที่ ใจที่มัน จะอ่อนล้าจะเหนื่อย จะท้อเนี่ยควรวางใจเอาไว้ตรงไหนดี คือถ้าความทุกข์มันเกิดขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนาะจะเป็นความขับข้องใจ จะเป็นเรื่องราวทางเศรษฐกิจ เป็นเรื่องความรักเป็นเรื่องการงานเป็นเรื่องการเงินเป็นเรื่องชีวิต นอกจาก ที่จะ หาวิธีการแก้ไขแล้วเนี่ยอย่าลืมอ่อนโยนกับ ใจเราให้มากๆนะคะเพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรอะคือเหมือน มีความทุกข์เกิดขึ้นก็เหมือนเศร้าไปครึ่งนึงแล้วเนาะถ้ากำลังใจดีอะค่ะมันก็จะค่อยๆประคองความเศร้าเนี้ยแล้วก็ผ่านไปให้ได้ด้วยดีนะคะ แล้วถ้า ใจมันมีพลังงานมากกว่านั้นนะคะบางทีเรื่องบางเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะมันอาจจะเป็นของขวัญอะไรบางอย่าง ของคุณก็ได้หรือว่านี่อาจจะเป็น สิ่งที่ชีวิตอาจจะ สอนให้คุณรู้ก็ได้ค่ะว่า อะไรคือสิ่งสำคัญคือเวลามันมีอาการบาดเจ็บอะมันเหมือนมันเป็นสัญญาณเตือนอะไรสักอย่างเนาะให้เรา ลองดูให้ชัดว่า รอบนี้เขาเตือนอะไรนะคะรอบนี้เขาอยากบอกอะไรมีอะไรที่จะเป็นบทเรียนของเรามีอะไรที่จะ ทำให้คุณสามารถเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วก็พาตัวเองผ่านจากวิกฤตตรงนี้ไปได้อย่างแบบดีที่สุดบอบช้ำที่สุดนะคะถ้าคือ เก่งมากกว่านี้ก็คือแบบ ให้ชนะไปเลยเนาะให้มีความสุขไปเลยมีคือทุกข์ก็มีทุกข์ก็เข้าใจอยู่กับทุกข์ด้วยความเข้าใจนะคะไม่บีบคั้นไม่จมไปมากกว่าเดิมแล้วว่าก็โอเคเลยนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ผ่าน ทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดีนะเดี๋ยวเรามาฟังกันว่า คนบางคนที่ยังฝันถึงคุณ ฟีลลิ่งของความฝันก็มาเยอะอยู่เนาะ โห The Star โอเคเข้าใจเลย <laughs> มาทั้ง Moon มาทั้ง Star เลยนะคะมาครบเลย เขาเคยทำให้คุณเสียใจเหรอ ฮะ Queen of Cups <laughs> น่าจะเป็นเช่นนั้นนะคะ โอ้ The Magician ปาร์ต คือจะมาน่ารักแท้ โอเคค่ะ Three of Wands คุณ move on ไปแล้วใช่ไหม มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนบางคนที่ยังฝันถึงคุณนะคะเรารู้ energy มันเป็นเหมือนแบบ มันเป็นเหมือนคนที่ เคยก่อความเสียหายอะไรบางอย่างให้กับคุณนะแต่เราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเนาะ เป็นเรื่องของความรู้สึกทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะแล้วก็ อาจจะ ตัวคุณอะชัดเจนนะว่าเดินออกมาเพราะอะไรแต่ว่าเหมือนกับตัวเขาเนี่ย เขายังยอมรับไม่ได้หรือไม่ได้อยากยอมรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ในความรู้สึกของเขาเนาะคือณวันนี้มันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันบนความจริงแล้วอะฉะนั้นก็เลยขอแอบมีคุณอยู่ในความฝันก็ยังดีเขารู้สึกว่าณที่ตรงนั้นอะเขาคงทำได้ดีที่สุด ได้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ เรารู้สึกเหมือนเขายังแบกความรู้สึกผิดติดตัวเขาไปอะ จริงๆถามว่าคุณอะไรกับเขาไหมคุณไม่ได้อะไรอาวรณ์กับเขาไปตั้งนานแล้วนะ ไม่ได้นึกถือโทษโกรธเคืองกับเรื่องที่เขาเคยทำนะคะณวันนั้นมันอาจจะ มีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดอะจริงๆทำให้แบบ เส้นทางตรงนี้มันแยกออกจากกันก็ได้เนาะแต่ เรามองว่าถามว่าเขาแข็งแรงเพียงพอที่จะกลับมา เผชิญหน้าได้ไหมคิดว่าไม่น่าทำได้ขนาดนั้น ตัวคุณทำได้นะคะแต่เขาอะจะทำไม่ได้คือแบบกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีกันกลับมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมอะเขาทำไม่ได้จริงๆที่ทำไม่ได้เพราะว่าเขา ไม่เคยอยากอยู่ในสถานะนี้เนาะอยากเป็นมากกว่านี้แต่พอ ตอนที่มีโอกาสได้เป็นเขารักษามันเอาไว้ไม่ได้นะคะ ก็เลย ทำได้แค่ เขาเรียกอะไรอะ เหมือนนั่งหันหลังแล้วมองกลับมาที่ที่เคยเป็นของเขาหรือที่ที่เขาเคยอยู่แต่ตอนนี้คือทำได้แค่นี้แหละทำได้เป็นผู้ที่มองถึงเป็นผู้ที่ ฝันถึงนะคะ ในความรู้สึกของเขานะเรามองว่า เขายังยกย่องคุณอยู่เสมอนะ คุณยังคงเป็นที่หนึ่งคุณยังคงเป็นคนสำคัญเป็นคนที่แบบ อยู่ในความทรงจำนะคะทำให้เขา รู้สึกดีเสมอเลย เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดในความรู้สึกของเขานะ ใช่มากๆใช่กว่านี้ไม่มีแล้วอะใช่ทุกตรงนะคะถูกต้องทุกอย่างที่เขาเคยอยากได้ ในคนคนหนึ่งนะ เรามองว่าเขาเนี่ย ทั้งเคารพนะคะเคารพในความสามารถของคุณด้วยนะคือไม่ใช่แค่ถูกสเปคถูกใจนะแต่คือมันถูกต้องอะถูกต้องจริงๆเรียกได้ว่าคือถ้าเป็นโปรไฟล์เนาะเป็นโปรไฟล์นี่คือ10เต็ม10ไม่หักเลย เป็นคนที่แบบ มีพร้อมอะมีพร้อมมีครบ ถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างแต่นี่แหละพอคุณเป็นคนเก่งอะ คือเก่งทั้งหน้าที่การงานเก่งทั้งในเรื่องของ ความรู้สึกอารมณ์ การใช้ชีวิตการดูแลตัวเองอะทีเนี้ย standard มันจะสูง แล้วพอ standard มันสูงอะในความรู้สึกเขาตอนนั้นอะเขารู้สึกว่าคุณเยอะใช่ป่ะแต่จริงๆอะ มันเรื่องบางเรื่องมันก็จำเป็นที่จะต้องเยอะจริงๆนะมันก็จะต้องมีข้อกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างใช่ป่ะ แต่พอ เหมือนนะวันเนี้ยเขามองกลับมาเขารู้สึกว่าไอ้ที่เขาคิดว่าเยอะอะ ตอนที่คุณไม่อยู่แล้วอะเขารู้สึกว่าไอ้เรื่องที่คุณขอมันง่ายมากเลยนะที่เขาจะทำอะแต่ตอนนั้นทำไมเขาไม่ทำก็ไม่รู้ ทำไมถึงทำไม่ได้จะมีอีโก้จะมีอคติ จะมีความ อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแบบ ไม่ได้ตัดสินใจทำก็ไม่เขาก็ไม่แน่ชัดไม่แน่ใจกับตัวเองเหมือนกันนะว่าเพราะอะไร เกิดหรือทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่ก็นั่นแหละค่ะ ดูเหมือนว่าสถานการณ์มัน move on ไปแล้วอะชีวิตคุณก็เดินต่อไปด้วยดีเหมือนอย่างที่คุณเคยทำอะค่ะคือ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะมีเขาอีก แต่ตอนนั้นน่ะเขามั่นใจเป็นนิดนึงว่า เหมือนเขาคิดไปว่าคุณต้องพึ่งเขาอะคุณต้องมีเขาอยู่ในชีวิต นะคะแล้วเราคิดว่าตอนนั้นน่ะคุณก็น่าจะมีทิศทางที่แบบ เอาใจเขามากจริงๆอะไม่ได้ทำเหมือนเชิงว่าขาดไม่ได้นะแต่เหมือนแบบว่า เหมือนอาจจะด้วยความรักหรือสงสารหรืออะไรก็ไม่รู้อะเหมือน มันมีภาวะกลับไปกลับมาแล้วเหมือนก็กลับไปกลับมากันอยู่ประมาณนึงอะแต่รอบเนี้ยเป็นรอบที่คุณตัดใจที่จะออกมาอย่างจริงจัง พอออกมาอย่างจริงจังปุ๊บเนี่ยเหมือนเขาคงช็อกไปเหมือนกันว่าแบบ ไม่คิดว่าจะมีวันที่คุณสามารถแบบเดินออกไปจากชีวิตเขาแล้วไม่หวนย้อนกลับมาอีกเลยอะ ไม่คิดว่าคนที่ใจดีจะสามารถเป็นคนที่แบบเด็ดขาดได้เขาคิดว่าเขาเอาอยู่เนาะเขาคิดว่าเขาว่าเดี๋ยวงอไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็ใจอ่อนเองแหละแต่รอบนี้ไม่เหมือนทุกครั้งไม่เหมือนอย่างที่ผ่านมานะคะ เป็นรอบที่ เรารู้สึกว่าที่คุณยอมมาหลายครั้งก็เหมือนคุณรอว่าเมื่อไหร่ตัวเองจะแข็งแรงจนแบบ ตัดสิ้นจนไม่เหลือเยื่อใยได้อะค่ะไม่ได้ออกมาด้วยความโกรธนะแต่มันเหมือนมันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันคาราคาซังแล้วเหมือนแบบว่ายื่นคำขาดกับเขาให้เขาแก้ไขแล้วเขาเหมือนทำท่าจะทำแต่ไม่ทำสักทีไง แล้วคุณก็แบบโอเคให้โอกาสหนึ่ง ให้โอกาสสอง ให้โอกาสสาม เต็มที่แล้วนะคะ คือให้เต็มที่เลย ให้เต็มที่สุดๆแล้ว สุดจนมันไม่มีอะไรตกค้าง ไม่มีอะไรเสียดายในใจอีกค่ะ ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะมันให้จนไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วอะค่ะ หมดละ แม้แต่ความเสียใจก็ไม่มีด้วย เพราะมันเสียใจไปหมดแล้ว หมดเกลี้ยง <laughs> เทหมดหน้าตักไปแล้วนะคะ ให้ไปครบทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ไปเต็มที่ เพราะว่า คนคนนี้ก็เคยดีกับคุณมากๆนะ เคยดีกับคุณมากๆเหมือนกัน ฉะนั้นคุณถึงได้ให้โอกาสมากกว่าคนอื่นๆ แล้วพอไม่ได้ถามว่าเสียใจไหม ก็ไม่ได้เสียใจนะคะ เสียดายไหม ยิ่งไม่เสียดายใหญ่เลย แต่ เหมือนมันทำให้คุณกลับมาตั้งตัวแล้วมีสติเหมือนกันว่าบางทีบางครั้งอะมัน ตนก็ต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนเหมือนกันเนาะ คือ ถ้าการมีใครแล้วมันทำให้มันเหนื่อยเหมือนเดิมอะ บางทีบางครั้งอาจ จะต้องถอยกลับมาแล้วอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่า มันจะเหนื่อยเกินไป เดี๋ยวมันจะลากกันไปใหญ่ แล้วยิ่งถ้า มันทำให้ พลังงานของคุณลดลงหรือความสุขของคุณน้อยลงไปเรื่อยๆอะ มันไม่คุ้มที่จะอยู่ตรงนั้นไม่ว่า ความรักมันจะมีมากมายแค่ไหนอะ เพราะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วคุณจะไม่เหลือตัวคุณเองด้วยเลย ซึ่งก็นับว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ เป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานของความเมตตาด้วยนะ ไม่ได้มาจากความเกลียดชังนะคะ คือแบบว่าออกมาก่อนที่จะเกลียดกันไปมากกว่านี้จะดีกว่านะ แล้ววันข้างหน้าค่อยว่ากัน แต่วันข้างหน้าของคุณไม่มี มันเหมือนไม่มีอยู่จริงอะ คือพูดไปนะ ณ ตอนนั้นวันที่จะออกมาพูดไปบอกตัวเองว่า ก็เดี๋ยววันข้างหน้าค่อยว่ากัน แต่ณวันเนี้ยเหมือนคุณอยู่กับตัวเองจนได้แล้ว เข้าใจแล้วมีความสุขมากแล้วอะ ก็เลยไม่รู้สึกติดค้างอะไร แต่ในทำนองกลับกัน กลับกลายเป็นตัวเขาที่เว่นเว้อมากมายเต็มไปหมดนะคะ ยังคงคิดถึง ยังคงนึกถึง ยังคงฝันถึง ยังคงเฝ้ามอง ยังคงรอคอยนะ แต่รอคอยเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรกับคุณไหม ก็อาจจะเป็น คำตอบที่เราคิดว่าคุณน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ ว่ามันยังไงนะคะ เรามองว่า ความรู้สึกที่ดี มีต่อกันก็ดีนะคะ แล้วก็คนเรามันไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานะคนรักทั้งหมดเนาะ คนบางคนก็อาจจะไม่เหมาะที่จะเป็นคนรักก็ได้ อาจจะเหมาะที่จะเป็นเพื่อน เป็น คน คนคุย ไม่ค่อยชอบคำนี้เลย คนคุยดูเหมือนมีไม่ค่อยมีความหมายยังไงไม่รู้ แต่แบบ ก็อาจจะห่างกันหน่อยนะคะ เป็นคนรู้จักเป็นคนเคยรู้จักก็ได้เนาะ เอาเป็นว่า เราคงไม่สามารถสงสารใครคนอื่นจน นำสิ่งนั้นกลับมาทำร้ายตัวเองได้หรือว่า แบบ รับรักใครเพราะสงสารยิ่งไม่ควรไปใหญ่เลยเนาะ เพราะว่าหัวใจ เป็นเรื่องอะไรที่ยิ่งใหญ่นะคะ ไม่ควรมีใคร ใช้ความรู้สึกใคร เพียงเพราะอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นความสงสารความเห็นใจ ถ้าเขาจะต้องผิดหวังแต่ว่ามันคือเรื่องจริงอะ เราว่า สิ่งนี้ดีที่สุดเลยที่จะเป็นของขวัญที่ให้กับเขานะคะ ก็คือต่างคนต่างซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองเนาะ เราอยากอยู่ตรงนี้เราก็อยู่ส่วนเขา อยากเข้ามาแต่เราคิดว่าให้ได้แค่นี้ก็ควรจะขีดเส้นให้ชัดเจน นะ เป็นคน ของความทรงจำของกันและกันบางทีก็ดีเหมือนกันนะคะ ไม่ทำร้ายกันต่อ ไม่สร้างเวรกรรมต่อกันต่อไปเรื่อยๆเนาะให้จบเท่านี้ก็พอนะคะ ประมาณนี้นะ ค่ะเหล่านี้ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ว่าคนบางคนยังฝันถึงคุณนะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ